อันนี้ที่เรามาดูเนี่ยคือ เจ หนึ่ง ก็คือเป็นลีกสูงสุดของญี่ปุ่น
อ่าจะรู้ไปทำไมอ่ะ
อ่าดูดูขอต้อนรับเข้าสู่ Channel
สู่ Channel มอนฟินคอลเลคเตอร์
mon-fin Collector
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โตเกียว
อาจิโมโนโมโตะสเตเดียม
อยู่ที่ อืม
วันนี้เรามาดู
โตเกียวเวอร์ดี้
โตเกียวเวอร์ดี้กับ
เจอ โยโกฮาม่าเอฟมารินอส
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวคือมันคือเจลีกปะ
เจลีก
มันคือเจลีกเจลีกมันคืออะไร
อันนี้ที่เรามาดูเนี่ยคือ เจ หนึ่ง ก็คือเป็นลีกสูงสุดของญี่ปุ่น
อ่า
เป็นยี่สิบทีมที่ดีที่สุดในญี่ปุ่น ทุกๆปีอ่ะก็จะมี เจ สอง อ่ะ ขึ้นมาสามทีม
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็ เจ หนึ่ง ก็จะตกชั้นลงไปสามทีมอ่า
ซึ่งวันเนี้ยได้ตั๋วฟรีมา
อ่า
ซึ่งตั๋วฟรีเนี้ยมันอยู่ฝั่งของ
โตเกียวเวอร์ดี้
ใช่ แล้วมันก็มีแคมเปญว่า
อ่า
คนที่เข้ามาห้าพันคนแรก
อืม
ของฝั่งนี้ใช่ปะมันแค่ได้แค่ฝั่งนี้ปะ
ฝั่งโตเกียวเวอร์ดี้แต่ประตูไหนก็ได้
เอาฝั่งโตเกียวเวอร์ดี้ อ๋อ
อ่า มันก็เฉลี่ยเฉลี่ย
อาจจะได้เสื้อแบบนี้
อ่า เสื้อฟรี
ห้าพันคน
อ่า
ซึ่งเราได้ เย้
ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลัง
ข้างหลังก็คือเป็นเลขสิบสอง
อ่า
ก็คือรู้ว่าทำไมถึงเป็นเลขสิบสอง
ไม่รู้
ก็คือนักในปกติทีมฟุตบอลน่ะ
อ่า
หนึ่งทีมมันจะมีสิบเอ็ดคนเนี่ย
อ่าฮะ
นั้นกองเชียร์ก็ถือเป็นเหมือนผู้เล่นคนที่สิบสอง
อ๋อ
ที่จะช่วย support ทีมให้ชนะได้
แต่ในทีมมันก็ไม่ได้เลขหนึ่งถึงสิบเอ็ดป่ะ
ไม่เลขหนึ่งถึงสิบเอ็ดแต่ว่ามีแค่สิบเอ็ดคนเนี่ย
อ๋อ
นั้นบางสโมสรอ่ะ
อ่า
เลขสิบสองอ่ะ
อ่า
ก็จะไม่มีนักเตะใส่
จะไม่มี จริงเหรอ
สนามสนามมันเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ความจุ
เฮ้ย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 
สี่หมื่นแปดพัน ที่นั่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สนามนี้สร้างตั้งแต่เมื่อไหร่
ไหน จะรู้ไปทำไม จะรู้ไปทำไม
สร้างตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง
จะรู้ไปทำไมอ่ะ
อ่าดูดูอันนี้เรา
อ๋อเดี๋ยวนี้เพิ่งเกิดเลยนะ
เออคือ
คือมันสร้างเพราะว่าทีม เอฟ ซี โตเกียวอะ
คือสนามเนี่ยมันใช้กันสองทีม
อ่า
ก็คือ เอฟ ซี โตเกียวกับโตเกียวเวอร์ดี้ วันนี้เราน่านั่งตรงแถวแถวตรงนี้
อ่า
อ่า ชั้นหนึ่ง
เราได้นั่งอยู่ข้างล่างเลย เดี๋ยววันนี้เราจะไปดู
ใช่ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นแฟนบอลทีมเขาเรียกว่า home home team
อ่าฮะ
อ๋อ ก็จะแบบเสียงดังแถวเนี้ย
อ่าฮะ
อืม ถ้าอยากได้บรรยากาศเยอะๆก็ต้องมาอยู่หลังประตู แต่ถ้าอยากนั่งชิวๆก็ต้องแบบอยู่แถวๆ main gate แล้วก็ back stand back stand main stand
ซึ่ง แดดร้อนมาก
เออ
แดดร้อนสุดๆใช่
แต่เดี๋ยวก็ล่มแล้วแหละ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซนทีมเยือน ซึ่งก็คือโยโกฮาม่าเอฟมารินอสวันนี้
อืม
มาเราทำ stadium tour อ่ะตัวเนี้ยก็คือตามรอบๆอ่ะรอบๆสนามเนี่ย ก็จะมี พวกร้านอาหารพวกกับ ของเขาเรียกว่าของว่างของ จริงก็มีแบบหยิบก็มีนะแบบแกงกะหรี่แล้วก็เคยกินอยู่ครั้งที่แล้วเออเคยมากิน เออ
นี่เราเริ่มมาถึง ฝ่ายตรงข้าม เริ่มเป็น
ใช่ใช่ใช่เราอ้อมมาเราอ้อมมาแบบตรงข้ามเลยนะแบบจากสุดนู่นมาสุดเนี่ย
เริ่มเป็น
อ่าตอนนี้เราก็อยู่หน้า gate กันแล้วเราจะเข้าสนาม
เย้โอเค ไปกันเลย
ไปกันเลย เนี่ยให้มาดูกองเชียร์ฝั่ง Tokyo Verdy โอเค นี่ โอเค ก็นักเตะก็เริ่มลงมาซ้อมแล้ว
อ๋อ
อ่ามา warm ร่างกาย warm ร่างกาย
อ่า อ่า
ก็อีกประมาณยี่สิบห้านาที
ใช่ ใช่โอเค
อ๋อใช่คนส่วนใหญ่ก็จะมาก่อนประมาณชั่วโมงหนึ่ง อ่าแล้วตอนนี้เราก็ จบครึ่งแรกแล้ว เสมอศูนย์ศูนย์อยู่
<laughs> ศูนย์ศูนย์
โดยที่ตอนนี้แบบ Tokyo Verdy นี่คือ ถ้าไปเรียกว่าบุกอยู่ฝั่งเดียว
เออ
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 ใช่
เห็นอยู่แต่ฝั่งตรงข้าม
แต่ก็ยัง ศูนย์ศูนย์อยู่ อ่าตอนนี้เป็นโชว์พักครึ่ง อ่าไปดูอ่ะไปดู เป็นเชียร์ลีดเดอร์เชียร์ลีดเดอร์
พี่คิดว่าจะชนะปะ
เชียร์ให้ชนะ
<laughs> ว่าจะได้สักแต้มไหม พี่คิดว่าคะแนนจะเป็นยังไง
เอ้ยเอาชนะ สองศูนย์
จริงเหรอ
Tokyo Verdy สองศูนย์
แต่โมรู้สึกว่ามันเนิ่มมากเลยมันแบบว่า
เดี๋ยวครึ่งหลังเอาจริง
หรอ
เออ รอดูรอดู
โอเค
ว่าถ่ายแม่นเปล่า
มนว่าจะหนึ่งศูนย์
อ่าหมดแล้วล่ะ ฝั่งไหน
โตเกียวเวอร์ดีเพราะมันแต่ปกติมันจะต้องแบบกลับปะครึ่งแรกถ้าฝั่งนี้บุกครึ่งหลังฝั่งอีกฝั่งหนึ่งบุก
เออดี ก็ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
หรอ
ก็อาจจะโดนบุกต่อ อ๋อ
อ๋อ
จบไปแล้ว
จบแล้ว เย
ผลเป็น้ไงผลเป็นไง
ผลชนะหนึ่งศูนย์
ตามที่โมทำนาย
ตามที่โมทำนาย
เออเอาพี่ทำนายสองศูนย์
<laughs> เห็นไหมล่ะ
โอเค
เย้ โอเค แล้วเราก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้ว ตอนนี้ ออกมาจากสนามเรียบร้อยแล้ว
เราอยู่ อ๋อ เนี่ยหน้าสนาม อาจิโนโมโตะข้างหลังจะเห็นเลย
ใช่ วันนี้สนุกมาก
อืม
<laughs> แล้วก็ชนะหนึ่งศูนย์อย่างที่มนบอกไว้
ใช่ อืม
เย
เป็นแนวประส้บการณ์ได้
เออ สนุกดีนะได้แบบ
อยู่ในโซนแบบคนเชียร์เยอะๆอ๋ออ๋ออ๋อ้
เออ รู้สึกได้กระโดด ได อะไรอ่ะ ได้มีส่วนร่วมอะไรอย่างนี้
อืมอืม
แบบว่าทุกคนแบบอยู่ๆก็มาแท็กมือด้วย
อืมอืม
อยู่ๆก็มาแบบกอดคอกระโดดด้วยเออ
อ๋ออ๋อ
สนุกดีรู้สึกแบบ
อ๋ออ๋อ
มีส่วนร่วม งั้นก็ขอ
จบคลิปแต่เพียงเท่านี้
โอเค ไว้มีโอกาสหน้าเราก็จะพาไปใหม่นะ
อืม
โอเค สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กด
ติดตาม
ติดตาม คอมเมนต์เยอะๆด้วยนะคะ
อืม
แล้วเราก็จะพาไปเจอ
ไว้เจอคลิปต่อไป
คลิปต่อไปเรื่อยๆ โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย